สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะรอมาอัปเดตมื้อนี้วันที่5นะครับสิพาพี่น้องไปฮู้จักคิวงานของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมื้อนี้เล่นอยู่จังหวัดสระแก้วอำเภอคลองหาด พี่น้องนะครับพี่น้องทางสระแก้วเด้อนะครับวัดเทพหัสดินเขาผาพึ่งเพิ่นว่าอย่าลืมไปให้กำลังใจทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรแล้วก็น้องอ๊ะอายน้ำนะครับไปชมหน้าเวทีสนุกสนุกอย่างแน่นอนแต่ว่า หลังจากนี้ที่พาไปเบิ่งบรรยากาศการแต่งหน้าของพ่อลูกนะครับของ น้อง อ๊ะอายกับ บอสนกกับพ่อนกนั่นละไปเบิ่งไปชมพี่น้อง
ลูก
แขน
หอมหอม หอมมาก
เกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ
เขี่ยง่ายมาก เอาท่าให้มันพอกันแล้วลูก พอสิว่าผู้สาวจะได้นะขาวข้อคือแหล่แท้ว่าดิ แล้วก็ทำให้เราสว่างขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง
อืม
แม่ก็อยากทาเหรอ เอาให้บอสนูทาด้วยสิ นึกว่าเห็ดถ่านเอาไว้ให้บอสนูทาด้วยแขนเลย
อีกนิดนึงค่ะ
อีกนิดนึง
ยังแรง
จะเป็นท่าขาท่าเนี่ยเนาะ
ผมเป็นคนผิวแหล่ค่ะย่า ก็เหมือนย่านั่นแหละ
ข้างไหนลูก ข้างนั้นว่าขาวตัวข้างนี่ดิพอสังเกตอยู่นี่
บาเบิ้ง
เอาใช้มือลูบเอาอีก
ว่าแต่เรียก
<laughs>
เอาดี เรื่อง
เอา ไปแล้วแม่
เอา ลบลบอย่างดี
5:40เลยเด้อ
วันที่แรงเสียห้องขึ้นตี 2คุณหรอ เอาพี่ยิงเตือนหน่อยเดี๋ยวนกทาให้ลูกนะ
ยังเคยเกลียด
แก้วกาแฟ แก้วกาแฟลูกผู้ชายวันนั้นเจอนางเนี่ยนางก็บอกอุ๊ยผมทำตัวไม่ถูกเลยพี่บิว
พอขึ้นลูก
ไม่ต้องเขินฉันรักเธอเฉยๆ
จะรักแต่เฉย
จริงๆก็คือได้ฟรีมาจากร้าน น้ำใต้ตึกแกรมมี่
ๆร้านนั้นที่ไปซื้อนั่นที
พอลูกเนี่ยพอ
เออร้านคุณจ่าหมานั่นแหละ อ้ายอันนี้จ้ะ
สมพ่อเพิ่นเห็นนั่น เพิ่นเห็นพี่อาอายเฮ็ดปากแค่สีเพิ่นเลยเฮ็ดเนาะน้องมื้อนั้นแหม
ว้ายตายละ
น้องที่ขึ้นไปร้องเพลง
เอาชุดขาวอะเหรอ
เออเพิ่นเฮ็ดอาอายเฮ็ดปากก็สิ
เออ นางน่ารักนะ
อ่ะ
นางชอบว่าอายมากเลยนั่นน่ะ
เออ น่ารักอ่ะ กล้าแสดงออก
อยู่ไหนแม่
อยู่บ้านสาวออย
ที่ร้องเพลง สาวออย
โอ้
เด็กๆขึ้นไปร้องเพลง
มันต้องมันตรงมันแต่ตรงมันสมันสไรมันสมันตรงตรงสไรสวยสไรสวยสวย
มาคอลูก นี่คือปาก
รับบอจ้าหนูมาสมัครเป็นนักร้อง
ก็จะพาลูกไปเล่นบ้านเจ้าหญิง
ตอนนี้เหลือลำซิ่งรถแห่และกับตลาดนัดค่ะ
จะไปเล่นไอ้จำจำ
อันว่า อันอยากลองแบบลากลำโพงอ่ะอาจารย์นี่ว่ะ
ลำซิ่งรถแห่ตลาดนัดเอาอย่างคะ
ยางลากลำโพง
ได้เลยค่ะ
พอละสวยฉ่ำ ไหนให้ดูกล้องไหม
สวย
ว้าว
เดี๋ยวหนูไปลาเพื่อนๆกันนะคะ
ไปลอง one two three อ่ะดีมาก one two three two three อ่ะดีมากเลิศ one two three
คือสลับกันยิง
ให้เดียวไหม
เนี่ย
ถ่ายคู่ลงคู่นั่นแหละดีแล้ว
โอเค
มันน่ารัก
ยืน
คุณบิวถ่ายรูปหนึ่ง
เอาหัวใจปั๊บปั๊บ
โอ้ยน่ารักมาก
เฮ้ย
cute word oops
นี่แต่แถวอาอายด้วย
คนเข้าบัญชี10,000 บาทนะอีเข้มให้กูถ่ายรูป
เอ้า
ป๋าฟิลเตอร์แหม one two three oh my gosh
จะได้ปิดไฟ
แม่ก็ไม่ต้องฟิลเตอร์ก็ได้
ก็มันเป็นฟิลเตอร์มาแล้วนี่
อืม
แล้วแม่กำลังจะขอถ่ายด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะแม่100,000 บาทแม่ค่ะ ทำไมเงินขึ้นเร็วจัง
เออ
แม่บอก
ค่ะ
มาไม่มา
อันนี้
เชิญค่ะแม่
ให้แม่ฟิวถ่ายถ่ายสิ
มุ้ยได้เลย
ลบไปค่ะ
one two three one two three
อุ้ยแม่ไม่เอาฟิ ลเตอร์ดีกว่า
เออพอมีฟิลเตอร์แล้วมันอันนี้เนี่ยของแม่อ้อยดีมาก
ใช่นี่ไม่มีฟิลเตอร์แม่
อ่ะโอเค อีกสักทีหนึ่ง
ค่ะ
one two three
ร้านและสีม่วงก็ได้เบิด
อ่ะหนึ่งลูก one two three